นี่คือแม่น้ำยมนะครับนี่คือแม่น้ำยมนะครับน้ำเอ,อ่อล้นตลิ่งแล้วนะครับที่บริเวณนี้น้ำเอ,อ่อล้นตลิ่งแล้วนี่คือหน้าวัดจระเข้พรมนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับจะเห็นว่าน้ําท่วมเอือร้อนตลิ่งแล้วนะครับอ,อนะครับ,รบชาวบ้านแถวนี้นะครับก็ต้องใช้เรือเป็นพาหนะกันแล้วครับ สภาพน้ําที่เห็นนะครับคือทุ่งรังนกนะครับที่รัฐบาลบอกว่าอยากจะให้เป็นรังนกโมเดลเพื่อกักเก็บน้ําที่นี่คือหมู่ห้า ตำบลไผ่ท่าโพอำเอโพทับช้างจัังหวดพิจิตรนะครับน้ำจากแม่น้ํายมเอ,อ่อล้นเข้าหมู่บ้านนะครับ okay. มครับเอาที่รตเรตายจะพาให้ป็ทั้งจบไป